สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับกับ
ฮะ
พบ
กลับกลับ
กับย่ากับ
กลับไม่รู้สิ
นัด ปุจิกชีปุจิกชี
อยากไปตดหรือไง วันนี้ นี่มันจะให้ดูโดเรมอน หยุดกบลามเดี๋ยวนี้
ดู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 
โอ้โหอันนี้ใหม่เอี่ยม แต่อันนี้
อันนี้หมายว่าแต่หน้าเรามืดมากเลย
ใช่
อ๋อ
ตรงนี้สว่างมาก นี่ดูนี่ เคยรีรีรีวิวไปหรือยัง
ยังอันนี้รีวิวไปยัง
ยัง พัด พัดโทรศัพท์กระกระจิว
พุ่มบุ้มบุ้ม
โอ้ยเจ็บ
อันนี้ยังไม่ได้ รีวิวเลย
ไอเครื่องลำโพงเนี่ย
ป้า แล้วก็เป็นของเก่าๆของ
What?
นี่ไงที่ซับเหงื่อ
อืม มันเอาไว้ดูดดูดตัวเองเข้าไปในหลุมดำมากกว่า พัดโทรศัพท์กระจุย นี่ถ่านถ่านที่ไม่ได้ใช้งานแล้ว ไม่ใช่มันไม่ใช่ถ่านด้วย ดีเหรอ
ดินสอ
ต้องเอามาทำไมอ่ะ
อ้าวนึกว่าป้าอ๋อย
ตาดีรูด
นี่ติดมือ
ตาย
ต่อไปที่เรายังไม่เคยรีวิวนั่นก็คืออัน
อันนั้นนี่
ก้อนขี้นะทุกคน
ก้อนขี้ อันนี้รีวิวไปแล้ว
ใช่ รีวิวปิ่นโต
เป็นตอว่าเดินเอาของแม่มาทำไม
นั่นนะ
I want to die โอ้ย
เดี๋ยวหาก่อน
เรามาหาของ
ของที่เราไม่ได้รีวิวที่เรายังไม่ได้
นี่ ผมเอาของจากตู้เซฟ
แล้วก็
อันเนี้ยนะ วินเนียน นี่ นี่มันสายโทรศัพท์
มาจากเครื่องนี้
เครื่องของเธอไม่ใช่หรือ นี่อีกรอบ อย่าลืม
นี่ เดี๋ยวไปดูก่อน
ดูอะไร
ยังไม่มา
ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนรีวิวจนหมดรถแล้ว
ฮะ
บ๊ายบาย